คุณชเลจบลงที่เรื่องของ branding นะคะ เรื่องของเออการสร้างแบรนด์ก็พอดีเลยค่ะ เรามีอีกสองท่านนะคะ คือพี่ลี่เนี่ยนะคะ เป็นผู้เริ่มก่อตั้งเจ้าของแบรนด์ Senda Theory ที่พวกเราต้องรู้จักกันดีนี่ก็มีหลายชุดอยู่นะคะของพี่ลี่นะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตให้พี่ลี่เป็นผู้บรรยายคนต่อไปนะคะ ค่ะเชิญค่ะ
สำหรับของลี่เองเนี่ยนะคะลี่ทำเสื้อผ้าแฟชั่น หัวหมุนเป็นลูกข่างมากกว่าคนที่ทำ textile นะคะเพราะว่าลี่มี season เป็นตัวกำหนดคือ Spring Summer แล้วก็ Autumn Winter เพราะฉะนั้นเนี่ยในชีวิตจริงของลี่เนี่ย ลี่คุยกับ partner ที่เป็นดีไซเนอร์มากกว่าสามี นะคะยกเว้นไม่ได้นอนด้วยกัน <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยคิดว่า คำว่าดีไซน์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยแล้วลี่เชื่ออยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ power of senses นะคะว่าเราสองคนเนี่ยเราจะต้องมี chemical ที่เหมือนกัน มี power of looking looking forward คือมองไปข้างหน้าเหมือนกัน มี imagination มี dream นะคะ ที่ เราคือถ้าเราไม่มี dream เนี่ย เราไม่สามารถที่จะทำให้ สิ่งที่เราปั้นสิ่งที่เราคิดเนี่ย มันไปสู่ความเป็นจริงได้ สำหรับเราเนี่ย ลี่เรียนตรงๆว่ากว่าที่เราจะเริ่มจาก step แรกสำหรับชีวิตลี่เองเนี่ยลี่ก็จบพื้นฐานเหมือนเหมือนกับคุณเชเลนะคะคือลี่จบ biochemical จบทางด้านวิทยาศาสตร์ และ as a user คือเป็นคนที่ใช้แบรนด์มาตั้งแต่เริ่มต้น แล้วก็เข้าใจว่าเราต้องการอะไร มันเหมือนการทำงานในลักษณะ inside out มากกว่าที่ outside in และในยุคนั้นเนี่ยสิบเก้าปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยลี่ไม่เข้าใจเลยว่าคำว่า branding แปลว่าอะไร ไม่เข้าใจแม้กระทั่งว่า collection เขาทำกันอย่างไรนะคะ เข้าใจว่าเราชอบเสื้อผ้า และเราชอบเสื้อสไตล์นี้ เอานี่แหละคือสิ่งที่เราอยากทำมันเป็นความฝันเล็กๆน้อยๆของผู้หญิงที่คิดว่าอยากเปิดร้านเสื้อผ้าอยากเปิดร้านคาเฟ่เท่านั้นเอง จนวันนี้เนี่ย เข้าใจแล้วว่าการทำแบรนด์มันสาหัสอย่างไรลี่ก็ล้มลุกคลุกคลานมาโดยตลอดนะคะ ต้องเรียนให้ทราบว่า อย่างที่คุณเฉลพูดนะคะมันเป็นเรื่องจริงว่า ดีไซเนอร์คุณมี dream คุณมี imagination แต่การที่คุณทำ dream ของคุณเนี่ยให้เป็นจริงได้เนี่ย how to make it How to make it beautiful และ how to make it ให้ได้รับการยอมรับด้วยเช่นกัน อันนี้เป็นสิ่งที่ยากมากนะคะ เพราะว่าคุณสวยคนเดียวไม่ได้ คนข้างนอกต้องมองว่า product ของคุณเนี่ยยอมรับได้และแข่งขันได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งขบวนการตั้งแต่เริ่มต้นจากขบวนการ system of thinking ในเรื่องของความคิดเนี่ยถึงกระทั่ง process of making คุณจะต้องใช้หลักของ technical เข้ามา blend เข้ามารวม มันไม่สามารถแยกคนคนนี้ออกจากสองร่างด้วยกันได้นะคะ ถ้าคนที่มี imagination ที่ดี แล้วคุณมีพรสวรรค์ในเรื่องของ make as a maker คุณจะเป็นดีไซเนอร์ที่สำเร็จได้ง่าย ไม่อยากให้มองข้ามในเรื่องของ technical หรือที่คุณเฉลบอกว่า just designer drawing on the table อันนี้เนี่ยมันไม่สำเร็จจริงๆ อันนั้นคือฝันลอย ฝันนั้นไม่สามารถที่สู่ความเป็น product ที่ดีได้นะคะ
ค่ะซึ่งน่าสนใจมากเพราะว่าทั้งสองท่านเนี่ยพูดถึงความเป็นไปได้ในการผลิต
ค่ะ
พูดถึงการผลิตเลยถูกไหมคะว่าดีไซเนอร์ต้องเข้าใจ
ค่ะ ถูกต้อง
ในการการผลิตตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือไม่มีการเตรียมมาก่อนแน่นอนทั้งสองท่านพูดตรงเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วสุดท้ายมันอยู่ที่ final final object ของเราที่เราได้มาเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยเป็นที่ถูกใจเราไหมนะคะแล้วก็นอกจากถูกใจเราแล้ว ถูกใจตลาด ถูกใจผู้ซื้อหรือไม่ด้วย อันนี้สำคัญ ลี่อ่านคำคำหนึ่งลี่ชอบมาก และทุกวันนี้ก็ยังใช้คำคำนี้อยู่นะคะไปพบคำนี้มาจากของเลโอนาร์โด ดาวินชี ซึ่งท่านเองท่านก็มีพื้นฐานทางทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์ และทางด้าน art ท่านบอกว่าคนเราเนี่ยควรที่จะเรียนรู้ศิลปะของวิทยาศาสตร์ และควรที่จะเข้าใจวิทยาศาสตร์ของศิลปะ นั่นหมายความว่าไง นั่นหมายความว่าดีไซเนอร์ที่ดี นอกจากที่คุณจะต้องมี dream and imagination แล้ว คุณจะต้องมี logic นะคะนี่คือ part หนึ่งเท่านั้นเองนะคะ ในเรื่องของการทำดีไซน์นะคะระหว่างผู้ประกอบการกับดีไซเนอร์แต่มันสำหรับลี่นะคะ จนวันนี้ที่ลี่มาทำคำว่า branding ที่จะต้องเติบโตต่อไปก้าวต่อไป บนพื้นฐานของ business เราพูดกันเลยนะคะชัดเจน business ไม่ใช่ entertainment business ไม่ใช่แฟชั่นเราไม่ใช่ catwalk แฟชั่นคือ business นะคะ ทำไมถึงแฟชั่นคือ business แฟชั่นเนี่ยเราจะต้องทำขึ้นมาเพื่อที่สิ่งที่ยากที่สุดการทำ conceptual fashion fashion conceptual ง่ายกว่าการทำแฟชั่นที่ทำให้คนสวมใส่ได้ เพราะ conceptual เนี่ยใครๆก็ทำได้นะคะเพราะคุณไม่จำเป็นต้องไปถามผู้อื่นเลยว่าเขาชอบหรือไม่ชอบนะคะคุณทำได้ดั่งใจคุณทุกเรื่อง แต่สำหรับแบรนด์ที่เขาเติบโตแล้วก็เกิดการขยายไปสู่ความยิ่งใหญ่ได้เนี่ยจนกระทั่งเป็นเป็น luxury brand ได้ นั่นหมายความว่าเขาฟัง consumer และรู้เขาเข้าใจตลาด และเขาเข้าใจกระแสของสังคม และกระแสของโลกที่เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นดีไซเนอร์จะนั่งอยู่ในห้องอย่างเดียวไม่ได้ หรือจะแค่ดูหนังสืออย่างเดียวไม่ได้ คุณต้องท่องโลก และคุณก็จะต้องเข้าไปพูดคุยกับคนในหลาย ๆ อาชีพ เข้าใจบนความรู้สึกของคนทุกคน เชื่อมกับคนทุกทุกอาชีพ เพื่อที่คุณจะได้เข้าใจว่าเราจะต้องปรับตัวเราเองอย่างไร นั่นเป็นเรื่องของการปรับความคิดนะคะเรียกว่าตรงนี้มัน
ก็คือว่า สำคัญนะคะ
สำคัญมาก
นนอกจากต้องสวยแล้วมันวัดกันที่ยอดขายเลยด้วยใช่ไหมคะของของแท้นี่วัดกันตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ และ backup คืออะไร backup คือคนคนนี้ต้อง partner ที่ดีลี่คิดว่าคนสองคน คนหนึ่งเป็นคนที่ช่างคิด อีกคนหนึ่งต้องเป็นคนช่างจัดการ การบริหารการจัดการเป็นสิ่งที่สำคัญมาก การบริหารการจัดการ การควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง finance เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะคำว่าแฟชั่นใช้เงิน finance เนี่ยเป็นเงินก้อนใหญ่เหลือเกิน บางครั้งคุณเหมือนกับเอาเงินไปทิ้งในทะเลเลย ในหนึ่งคอลเลกชันคุณอาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้ แม้ว่าดีไซเนอร์คนนี้เป็นคนที่แบบว่าเจ๋งที่สุด แต่ก็สามารถที่ทำให้บริษัทหนึ่งสูญเสียเงิน สี่ร้อย ล้าน ห้าร้อย ล้านได้ อันนี้เป็นเรื่องจริง คุณจะเห็นตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ มิวเชียพราดาผู้หญิงที่ทำพราดาสำเร็จ สามีนี่เป็นผู้ที่เก่งมากๆในเรื่องของบริหารการจัดการ และเป็นผู้ปลุกปั้นแบรนด์ Prada ในยุค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ให้เกิดขึ้นมาได้ partner ของโจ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 อามานีเป็นผู้ที่เก่งมากในเรื่องของบริหารการจัดการ รวมทั้ง partner ของอีฟแซงรองก็เป็นผู้ที่เก่งมากในเรื่องของบริหารการจัดการ เพราะเหล่านี้เนี่ยเราบอกว่าคู่ที่เหมาะสม คือคู่ที่ต้องมี sense ที่ไปด้วยกันได้ ขณะเดียวกันต้องเติมเต็มซึ่งกันและกันได้นี่หมายความว่า อีกคนหนึ่งแหว่งเรื่องหนึ่งอีกคนหนึ่งต้องมาเติมเต็มอีกเรื่องหนึ่งลี่ไม่เชื่อหรอกค่ะว่าดีไซเนอร์เนี่ยจะวันๆเนี่ยจะลงมาทำงานเรื่องบริหารการจัดการได้ อันนี้ก็ไม่คิดว่าอยากจะให้ทำนะคะและคนที่บริหารการจัดการหรือว่าการทำแบรนด์ทำ marketing ก็ต้องมีความเข้าใจว่ามี sense ว่าแบรนด์ของคุณเนี่ยจะต้องใช้ strategy ของแบรนด์คุณไปยังไง และก็ลงทุนอย่างไรถึงจะคุ้มค่าเพื่อทำแบรนด์ของคุณไปสู่ความสำเร็จนะคะอันนี้ลี่คิดว่าสองคนนี้ต้องมีมี เขาเรียกว่ามีจิตวิญญาณบางส่วนที่ลิงก์กัน และมีจิตวิญญาณบางส่วนที่เป็นสัดส่วนของการ balance กันได้นะคะ
ค่ะถึง
อันนี้ก็ฝากเรื่องนี้
ถึง ค่ะถึงจะช่วยกันเติมเต็มพอดีนะคะเคยเคยอ่านบทสัมภาษณ์ของตระกูลพราด้าสองสามีภรรยาเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือเขาเขามูชิโอเนี่ยเขายอมรับเลยว่าเขาตีกันสุดฤทธิ์เลยนะคะคือบอกว่าทะเลาะกันตลอดเวลาสามีภรรยาเพราะภรรยาก็จะครีเอทีฟมากสามีก็จะเน้นไปในทางธุรกิจ
อืม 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 อืม
แต่ว่ามันอยู่บนพื้นฐานของความรักไงคะคือทะเลาะกันยังไงเนี่ยเราก็รักกันเพราะว่าเขาต้องการสร้างพราด้าขึ้นมาเหมือนเหมือนกันนะคะ
ใช่ ใช่ ค่ะ